ประกวดนางสาวไทยปีนี้นะคะ ตัวของแคทเนี่ยได้รองอันดับ 2 นางสาวไทยประจำปี 2567 ค่ะ วันนี้มารายงานตัวกับทุกๆท่านด้วยนะคะ ก็ฝากเนื้อฝากตัวกับแคทอาทิติยาด้วยนะคะ สามารถเข้ามาถ่ายรูปด้านหน้าเวทีกันได้ วันนี้ จะบอกว่า มีแบบเพลงทั้งเพลงลูกทุ่ง เพลงหมอลำ เพลงแดนซ์ อยากฟังเพลงอะไรกันบ้างคะ อยากฟังเพลงแดนซ์ มีใครอยากฟังหมอลำบ้าง มีไหมหมอลำลูกทุ่งล่ะลูกทุ่ง โอ้โห อะไรนะคะ ของแท้หนูกับของแท้คือกันนะ <laughs> นะคะ ก็อันดับ วันนี้นะคะแคทต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะ ท่านเจ้าคุณพระพิพัฒน์ พัฒนธรรมรงค์นะคะ เจ้าอาวาสวัดม่วงนะคะ เจ้าคณะเขตหนองแขมนะคะ ก็ขอกราบขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงเลยนะคะ ผู้สนับสนุนค่ะขอขอบคุณนะคะเฮียกุ๊กชัยพัฒน์นะคะ แสงรีนะคะ เพชรเกษม 63 แล้วก็ขอขอบคุณเชยูนะคะ สุดยอดเทพเพชรนะคะ เทพเพนนะคะ อู่แท็กซี่หมู่บ้านร่มเย็นเพชรเกษม 63 วันนี้ขอกราบขอบพระคุณ ท่านเจ้าอาวาสแล้วก็ขอกราบขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ที่ให้แคทได้มาทำการแสดงแล้วก็ได้มาร่วมบุญกับทุกๆท่านในวันนี้นะคะ ก็ฝากแคทอาทิติยาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ ถ้าหากว่าท่านมีศิลปินในใจอยู่แล้วนะคะ ขอแคทเข้าไปอยู่ในแคมแคมหัวใจก็ยังดี มันเล็กมากแต่ว่าก็มุดเข้าไปได้เนาะนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับแคทอาทิติยาค่ะ เพลงที่จบไปชื่อเพลงว่ากินนารีนะคะ สามารถเข้าไปดูใน YouTube กันได้ ก็ไปเต้นไปแดนซ์กันได้นะคะ วันนี้ทำเพลงมาแบบเยอะมากๆ แล้วเดี๋ยวพบกับ ที่ต้องเต้าตี้ธีรชัยจากวงระเบียบวาทศิลป์ วันนี้น้องมาด้วยนะคะ เดี๋ยวจะมาร้องเพลงขับร้องบทเพลงหมอลำให้กับทุกๆท่านได้รับชมกันเอาไปฟังเพลงต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะ ไม่เสียเวลาเลย มาเต้นด้านหน้าเวทีได้นะคะ น่ารักมาก ถึงไหมหนู <laughs> ขอบคุณค่ะ เห็นไหมขวัญใจน้องๆ นี่โตขึ้นประกวดนางสาวไทยได้นะเนี่ย เจอเธอเมื่อไร spark spark อยากเก็บเธอไว้ stop stop หัวใจ stop ทุกครั้งที่เจอหน้าเธอ ห่างกันเมื่อไรหัวใจมันเพ้อเพราะมีแต่เธอป่วนเปลี่ยนในเนี้ยเอะอะอะไรคิดถึงแต่เธอได้ทุกที อยากเจอเธอมากที่สุด แต่เจอเธอยากที่สุด เสียงหัวใจ ไม่เคยหยุดเรียกหา เอะอะก็คิดถึงเอะอะก็อยากจะควบคุมอาการหัวใจไม่อยู่ เอะอะก็ฟึดฟัดเป็นอะไรไม่รู้ แต่อยู่ใกล้เธอ แล้วหายเอะอะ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  ถ้าไม่รบกวนอะมาช่วยกระชับพื้นที่ในใจอะให้ใกล้อีกนิดจะได้ยินเสียงว่าใจฉันคิดอะไร อยากเจอเธอมากที่สุด แต่เจอเธอยากที่สุด เสียงหัวใจ ไม่เคยหยุดเรียกหา เอะอะก็คิดถึงเอะอะก็อยากเจอควบคุมอาการหัวใจไม่อยู่ เอะอะก็ฟึดฟัดเป็นอย่างไรไม่รู้ แต่อยู่ใกล้เธอแล้วหาย เอะอะเอะอะเอะอะ เอะอะเมื่อคิดถึงเธอทุกทีก่อนนอนก็ต้องมีหน้าเธอลอยเข้ามาทักเอะอะอะไรก็ชอบปีนชอบเหวี่ยงทำหน้าบึ้งอยู่กับเธอเป็นอย่างถึงเธอจะน่ากลัวแต่ก็น่ารักคิดถึงแต่เธอแทบตายชักเอะอะอะไรก็ไม่รู้แต่ที่รู้ๆเหมือนคนตกหลุมรัก อยากเจอเธอมากที่สุด แต่เจอเธอยากที่สุด เสียงหัวใจ ไม่เคยหยุดเรียกหา เอะอะก็คิดถึงเอะอะก็อยากเจอควบคุมอาการหัวใจไม่อยู่ เอะอะก็ฟึดฟัดเป็นอะไรไม่รู้ แต่อยู่ใกล้เธอแล้วหาย เอะอะเอะอะเอะอะ เอะอะก็คิดถึงเอะอะก็อยากเจอควบคุมอาการหัวใจไม่อยู่ เอะอะก็ฟึดฟัดเป็นอะไรไม่รู้ แต่อยู่ใกล้เธอแล้วหาย เอะอะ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  ต่อกันเลยค่ะ